สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ใน Endless Mode นะครับโผล่มาก็อยู่ใน wave หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เลย พอดีพี่มาลง Endless นะครับ ด้วย bug ใหม่ที่เจอนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำน้องๆทุกคนนะครับ น่าจะต้องรีบเล่นก่อนเขาแก้นะครับผม แล้วก็ลง ห้า คนมันจะ lag มากเลยนะ ตอนนี้ wave หนึ่งร้อยเก้าสิบ น่าจะเป็น wave สูงสุดแล้วที่มีบอสที่แบบว่าไม่เหมือนใครนะครับผมเป็นเจดัชเชตร่างยืนร่างยืนที่เลือดประมาณแสนกว่า เดี๋ยวมาอธิบาย bug แต่เรามาดูก่อนว่าเดี๋ยวพี่จะเสกเจ้าเจเนี่ยให้หายออกไปจากเกมทันทีนะครับน้องทุกคนนะ อันนี้พี่เล่นแบบ speed คูณสองนะครับผม มันจะดีสุดนะ ดีกว่า speed คูณสามนะครับ ถ้าเล่นหลายๆคนนะ เพราะว่ามันยิ่งลงเยอะยิ่งโคตร lag เลยนะครับ ถ้าดีสุดเลยนะคูณหนึ่งแต่ถ้าคูณหนึ่งเนี่ย มันจะนานเกินไปนะครับ ไม่ไหวนะแปดชั่วโมง พี่ก็เลยเล่นคูณสองก็เหลือประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ โอเค มาเดี๋ยวจัดการเจ้าเจนะ เดี๋ยวรอเจออกมาเราจะกด buff นะครับ buff ไทเทนติกเนาะ จะบวก damage คูณสามเท่า แล้วก็ speed นะครับของ buff godly นะ เจ๊ยังไม่ออกมาเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเจ๊แบบวูบอะบอกเลยว่าเจ๊วูบ เจ๊หน้าสั่นเลยเจ๊แบบอุ๊ยอะไรครับเนี่ย คือแบบเจ๊แบบโดนเข้าไปนะครับผมด้วย bug ใหม่กับ buff นะครับ buff คือ buff damage เนี่ยไม่ค่อยมีผลหรอกพี่บอกเลย bug ใหม่เนี่ย bug ใหม่เนี่ยคือ buff ดี พี เอส อะยิ่งเรา ดี พี เอส จัดๆนะ ดูนะเจ๊เลือดแสนกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็วืบวืบแล้วก็เจ๊หายไปไหนนะครับ ทุกคน ทุกคนครับ เจ๊หายไปไหนครับ เจ๊เจ๊ตีมองเท่งครับผมเมื่อกี้ เมื่อกี้เลือดแสนกว่านะ ถ้าใครดูไม่ทันไปกอดูนะ เลือดแสนกว่าล้านนะครับ บูบแบบบูบอะกี่วิพี่ไม่รู้อะไม่น่าจะเกินห้าวิว่าถ้า speed คูณหนึ่งอะคือ damage มันเวอร์จัด เรามาดูกันเลย นี่นะครับ ตัวที่ bug คือเจ้า Lucky Cameraman ในกล่องใหม่ของ OG Event นะ เป็นตัวระดับ legend ที่หาโคตรง่ายเลย พี่บอกเลยว่าแบบ shiny ถ้าไม่หาใน Trading Plaza แบบ normal trade ปกติอะเราสามารถหาได้ในราคาที่แบบถูกมากๆพันสองพัน gem มีแน่นอน บางคนไม่รู้ ไม่รู้สรรพคุณมัน ตัวมันมีดีอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ตัวมันอ่ะข้อดีเลยอย่างแรกนะ มันเอาแบบว่า damage พื้นๆก่อนเนาะพื้นๆแบบไม่ bug นะ มันจะมี เอ โอ อี โจมตีเป็น เอ โอ อี แล้วก็ splash แล้วก็มี stun และที่สำคัญตัวมันนะครับ อย่างที่พี่ทำคลิปไปครั้งที่แล้ว ไปย้อนดูได้นะ ตัวมันสามารถล้างสมองได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ล้างสมองได้ใช่ไหม แล้วไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ล้างสมองเนี่ยมันล้างได้ทุกตัวครับ ปัจจุบันที่พี่เคยสงสัยในคลิปที่แล้วว่าใครลองเล่นแล้วบ้างเป็นไงบ้าง มันล้างได้ทุกตัวครับ แต่มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์งั้นเท่ากับว่ายิ่งเราวางเยอะๆเนี่ย วางเยอะๆอ่ะโอกาสออกก็ยิ่งเยอะถูกไหมครับผม ก็คือแบบตึงมาก ถ้าถามพี่นะ แบบปกติกับแบบ shiny ก็เท่ากัน แต่แบบใช้นี่จะจะดีกว่าคือถ้า bug ไม่ออกก็ damage จะเยอะกว่าใช่ไหมครับก็คือถ้าใครไม่มีแล้วอยากลองเล่นไปชวนเพื่อนสี่ห้าคนมาลองนะครับตัวแบบปกติก็ได้มันจะ bug เหมือนกันคือถ้ามันยิงกระสุนเขียวออกมาที่ล้างสมองอ่ะตัวนั้นจะแบบโดน damage โคตรแรงน้องดูจากเลือดดิดูจากเลือดเนี่ย security เนี่ยไอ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 ตัวไอเจดาเชตล่างเนี้ย คือแบบ แป๊บเดียวอ่ะคือแบบพึบอ่ะเลือดแบบละลายครับทุกคน ละลายแบบหายเลยอ่ะเห็นปะ มันแรงมากๆครับมันเป็น bug ไงแล้วพี่อยากแนะนำว่ารีบเล่นก่อนวันเสาร์นี้คือเขาไม่แก้เขาไม่แก้ทุกคนใช้ลงบ่อยเลยพี่ก็เลยเอามาบอกให้หมดเลยทุกคนได้เอาไปเล่นกันนะครับก่อนบอร์ด reset นะก็คือประมาณนี้นะคร่าวๆก็คือตัวนี้นะครับ Lucky Cameraman วางเยอะๆวางเยอะๆแล้วก็ดีที่สุดคือเอาไป buff กับ Warlord นะ Warlord มันจะ cooldown ลดอยู่ที่ยี่สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตัวนี้มันใช้นี่นะครับของเพื่อนพี่มันจะอยู่ที่สามสิบสามยิ่ง cooldown ไวเอาง่ายๆยิ่งตีไวอ่ะ buff มันก็ยิ่งออกไวใช่ไหมมันก็จะยิ่งแรงนะเห็นไหมว่าดูแบบคร่าวๆสั้นๆนะอ่ะเห็นไหมดูนะดูเลือดนะครับให้สังเกตดูดีว่าเลือดมันจะแบบปุ๊บปุ๊บค่อยๆพึบอ่ะคือไอตอนแรกที่มันยังไม่ลดเห็นไหมเนี่ยยังไม่ลดนะคือมันยังไม่ออกนะ skill ของมันยังไม่ออกนะพอ skill มันออกปุ๊บ นั่นแหละครับแรงมากๆแล้วก็มัน bug แน่นอนนะครับทุก ทุกอัปเดตทุกวันเสาร์อ่ะเขาจะแก้นะพี่คิดว่าเสาร์เนี้ยก็น่าจะแก้น่าจะเล่นได้ถึงวันเสาร์เมืองไทยก่อนตีหนึ่งนะครับผมเอาไปเล่นกับเพื่อนนะแล้วก็พี่ไปลองมาแล้ววางตัวเดียววางแค่หนึ่งตัว อ่าไม่ใช่วางหนึ่งตัววางแค่หนึ่งคนหรือสองคนไม่ค่อยช่วยนะเหมือนกับต้องวางเยอะๆอ่ะวางเยอะๆจะเห็นผลแบบเห็นผลชัดๆเลย วางหนึ่งถึงสองก็อาจจะไหวนะแต่คือโอกาสโอกาสที่มันจะล้างสมองมันจะช้านะครับมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนไอ้ตัวนี้ใครอาจจะถามว่าเอามาทำไมใช่ไหมคือมันแก้สถานะได้แบบเวลาโดน stun นะครับก็คือไอ้ตัวพวก regen พวกเนี้ยเวลามันโดน stun อ่ะมันกันมันการ stun น้อยเนาะพี่ก็เลยเอามาเพื่อความชัวร์เลยจะได้บอกว่าตีต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ย้อนไปเมื่อกี้ที่ที่ที่พี่พูดว่าอะไรนะมันเล่นได้ถึงแค่แปดชั่วโมงใช่ไหมครับตอนนี้เขาปรับเลยนะไม่ไม่รู้ว่าเคยบอกไปหรือยังว่าปรับ Endless นะเล่นได้แค่แปดชั่วโมงนะสี่ร้อยแปดสิบนาทีไม่เกินนี้นะครับไม่ว่าคูณหนึ่งคูณสองคูณสามนะครับแล้วก็เราเล่นดีที่สุดคือคูณหนึ่งคูณหนึ่งไม่ดีที่สุดดิพี่ว่าคูณสองดีที่สุดคูณสามมัน โถส้วมมันออกมาไว แต่ตัวเราอ่ะมันไม่ได้ตีไวแบบนั้นงงไหมโถส้วมมาออกมาไวแต่ตัวเราไม่ได้ตีไว คูณสามนะคูณสองก็แบบ balance balance นะครับยิ่งเล่นเยอะนี่โคตร lag ที่บอกโคตร lag ต้องหาจังหวะดีๆอันนี้ตอนที่พี่อัดเนี่ยพี่ยังรู้สึกว่า lag เลยนะแต่ตอน ตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้วด้วยเพราะว่าแบบเออกูมัน lag มากอ่ะเพราะว่าแต่ก็คืออยากให้น้องๆทุกคนลองเอาไปเล่นก่อนมันแก้นะครับเอาไปเล่นก่อนมันแก้จะได้แบบว่าหาอะไรสนุกขำๆเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่แพงนะครับตัวละครที่ไม่แพงเลยนะ Shiny Lucky Cameraman เนี่ยไม่แพงแต่ถ้าในคนที่แบบ ขายในเทรดโปรอะไรเงี้ยมันอาจจะขายราคาแพงเนาะอย่าเพิ่งไปกดนะพี่เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์เขาแก้แล้วนะฟังพี่ด้วยนะอย่าไปซื้อราคาแพงนะเขาแก้แล้วนะครับเดี๋ยวเขาแก้นะเชื่อพี่ว่าแน่นอนว่ามันบั๊กนะครับเอาเล่นให้สนุกพอ ในราคาที่ถูกนะโอเคไหมโอเคนะประมาณนี้นะครับผมใครไปลง Endless ก็วางแบบพี่เลย วางยัดหน้าบ้านนี่แหละ วางยัดหน้าบ้านนะครับผมไม่มี Kinetic ใช่ไหมไอตัวนี้น่าจะมีกันเนาะตัวเนี้ยตัวนี้น่าจะมีกันใช่ไหมไม่มี Kinetic ก็ใช้นี่ก็ได้นะฟอร์เรนนะครับผมนะครับฟอร์เรนติโนนะใช้ฟอร์เรนติโนไปลงนะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ดูคร่าวๆไม่ยากพี่บอกเลยไม่ยากมันจะมียากแค่ช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ Endless ตอนนี้ auto skip มันสามารถ auto ได้แค่ wave หนึ่งถึง wave ร้อยแปดสิบเอ็ดครับพอหลังจากร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยเราไม่สามารถ skip ได้แล้วเห็นไหมว่าพี่ skip ไม่ได้ นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆดูคร่าวๆเนาะเอาแบบเรื่อยๆฟังพี่พูดไปก่อนก็ประมาณนี้แล้วก็ พี่เอา Infected มาทำไมใช่ไหมเอาเพราะว่าเอามาช่วยเคลียร์ เพราะว่าตอนต้นเกมพี่รู้สึกว่ามันเคลียร์ช้าไปตัวเนี้ย แต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันเคลียร์ไวนะไม่รู้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันนะพี่ว่า Infected นี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้แต่ตัวนี้หรือหาอะไรที่มันเป็น เอ โอ อี หน่อยก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมมาช่วยเคลียร์เนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้คือ damage หลักเห็นไหมว่าประมาณนี้แล้วอุกกาบาตเออห้ามลืม Star for ที วี Man ห้ามลืมครับอุกกาบาตเห็นไหมว่ามันอัดอยู่หน้าบ้านเลยหน้าบ้านพี่เนี่ยเห็นปะเนี่ยหน้าบ้านเห็นปะ Star for เนี่ยเห็นปะ มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับห้ามลืมนะไม่ต้องใช้นี่เหมือนกันตัวนี้ไม่ต้องใช้นี่น้องบอกไม่ต้องใช้นี่พี่ใช้ใช้นี่หมดเลยไม่ต้องนะครับไม่ต้องใช้นี่เหมือนกันนะไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องนะแก้ปัญหานะก็ตัวธรรมดาก็ได้ นะครับผมหาได้ก็หาได้นะครับหาไม่ได้ก็เล่นในแบบที่เรามีนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆพี่หวังว่าทุกคนจะติดบอร์ดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันก็เทคนิคเยอะนะเพราะว่าพี่ก็เล่นมาพี่ก็ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะรอบนี้ก็คือไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะอัดไว้ก่อนอัดมาบอกเฉยๆว่ามันมีบั๊กนะครับไปลองเล่นให้สนุกนะแล้วก็ถ้าใครติดก็โชคดีนะครับขอให้ดีใจด้วยนะหรือใครที่ไม่เคยไป wave สูงๆทุกคนเคยมีคำถามกับพี่เยอะมากเลยว่า wave ร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ไอ้แมงมุมพวกเนี้ยมันจัดการยังไงน้องเอา Legend ไม่ตบใครจะเชื่อว่าตัว Legend ตบ แมงมุมยับ เห็นไหมครับว่ามันทำได้นะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไปลองเล่นนะครับก็ก็หยุดเวลาเอาไปคนละอันนะอย่าลืมนะครับหยุดเวลาอัพฮอก แล้วก็มันชื่ออะไรนะไอตัว Infected Golden อ่ะใช่ไหมพวกนี้หยุดเวลาสามสิบชิล อ่า Sinister ไม่มีก็เอาพวก Golden Rainbow ก็ได้ครับถ้าไม่มี Sinister นะไม่มีกาเซียน่ะได้นะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะพี่คงไม่ลืมอะไรนะ ไม่น่าลืม buff ระยะก็ดีสุดก็เป็น Sword เนาะ Sword นะ Sword Sword ไม่ใช่สิสวัสด <laughs> Sword เป็นนักดาบสวัสดนะครับผมนี่นะสวัสดตัวนี้ดีสุดก็ King นะครับ buff damage คร่าวๆก็บอกทุกอย่างเฉลยทุกอย่างเลยว่าพี่ใช้อะไรบ้างไม่มีกักเลยแล้วก็อีกตัวนึงอยู่ไหนเอ่ยนี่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  อ๋ออยู่ไหนอะ อยู่ไหนนะ แหลกจังเลย นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะเห็นปะนี่นี่ เอ้ยไม่ใช่นี่นี่ กดไม่โดนนะครับทุกคนมันไม่ใช่ตัวพี่นี่นี่โอเค Electric นะครับตัวตึงนะตัวตึงมีวิ่งร่างอัปเกรดนะครับผมโอเคก็เข้าประมาณนี้เซ็ตทุกคนอย่าลืมไปเล่นนะครับผมคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจมากๆเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม